ทุกคนจะต้องไม่เชื่อแน่ๆ นี่คือกล่อง Beyblade ที่ซื้อกล่องเดียวสามารถลงแข่งแบบโหดๆตึงๆได้เลย เพราะมีฟินิกซ์ด้วย ถ้าอยากรู้ว่าตึงแค่ไหนขอหน้าจอ 2 ทีแล้วกดติดตาม นี่คือ UX 07 Phoenix Rudder Deck Set หลายคนอาจจะคุ้นชื่อกับ Phoenix แต่ว่าเป็น Phoenix Wing ที่เป็นสายโจมตี แต่ว่าตัวนี้เป็นสาย stamina นี่คือ Phoenix Rudder ที่ต้องบอกว่าหูดูปีกของมัน ก็เห็นถึงความแข็งแกร่งของ Phoenix มารับแรงโจมตีและหมุนให้นานที่สุดกระแทกศัตรูให้หมุนหมดแรงไปก่อนนั่นเอง มาพร้อมกับบิดจีว่ามีความแข็งแกร่งและสามารถรับได้กับทุกสถานการณ์ กับ Ratchet 970 ที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับ Phoenix ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือไวเวิร์นเกลสายป้องกันที่เบาบาง รับได้ทุกสถานการณ์ และยึดพื้นที่กลางสนาม และปิดท้ายด้วยสายโจมตีสุดโหดชอบสายดุดันเข้าไปโจมตีศัตรูแบบไม่ยั้งกับสฟิงโค สายป้องกัน แต่มาพร้อมกับ Ratchet 180 เน้นเข้าไปกระแทกบน base โดยบิด GF ที่สามารถเข้าเกียร์ได้ง่าย เน้นโจมตีอย่างเดียว ใครที่ยังไม่ได้มีกล่องนี้ตอนนี้มีโค้ดลดหนักมากกดที่ตะกร้าได้เลย